วันนี้ Lung joi จะมาทำเมนูขนมหวานนะครับ แกงบวดฟักทองญี่ปุ่นนะครับ ส่วนประกอบก็มีฟักทองญี่ปุ่นนะครับ กะทิ เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ฟักทองญี่ปุ่นเสร็จแล้วนะครับ ส่วนของน้ำตาลนะครับ Lung joi ใช้ประมาณนี้นะครับ เอาไม่หวานมากนะครับ แล้วก็ส่วนของเกลือ ผสมไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อว่า ลดความหวาน ไม่ให้มันแหลมมากนะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่หมดนะครับ เหลือไว้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเจือจางนะครับ เพราะว่าเป็นกะทิ จะข้นหน่อยนะครับ ใช้น้ำเจือจางนะครับ ใส่ฟักทองลงไปต้มได้เลยนะครับ ส่วนของน้ำตาลนะครับ ใช้น้ำกะทิละลายนะครับ นะครับทำไม่ยากนะครับ วิธีทำแกงบวดฟักทองนะครับ สีสันน่าทานมากนะครับ เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้สัก 30 นาทีนะครับสุกแล้วนะครับ โอ้สีสันน่าทานมากครับ แล้วก็นำกะทิส่วนที่เหลือนะครับ ใส่ไป หน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่มความมันนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ แกงบวดฟักทองญี่ปุ่นนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ Lung joi ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม ช่อง Lung joi ทำกินนะครับ สวัสดีครับ